ทดสอบ Everest 3.2 นะครับ เทอร์โบคู่ วันนี้มาลองใช้งานจริงครับ วิ่งเรื่อยๆบนทางด่วน ขับเรื่อยๆคันเร่งเบาๆครับ boost ติด เป็น boost ของเทอร์โบเล็กนะครับทำงานช่วงนี้ ช่วงเร่งแซงครับไม่เติมคันเร่งครับ ตอนนี้ boost ล้นไปหน่อยครับ เดี๋ยวจะกลับไปปรับลดลง ช่วงต่อเติมคันเร่งนี่กำลังมาเลยนะครับ ขับสบายไม่เหนื่อยเลย ช่วงรอบสูง boost เยอะก็จะเป็นลูกเทอร์โบใหญ่นะครับ F55 ทำงาน เทอร์โบเล็กก็จะจูนให้คายเสียออกให้หมดครับ เติมคันเร่งครับ ควันไม่มีเลยครับ ตอนนี้ประมาณครึ่งคันเร่งนะครับ ขึ้นง่ายๆครับแป๊บเดียว150ช่วงเทอร์โบใหญ่ทำงานก็จะอัดอากาศเข้าเต็มที่ครับ เทอร์โบเล็กก็จะเป็นตัวผ่านทาง เร่งแซงนี่ไปเลยครับไม่มีเหนื่อย สำคัญคือควันไม่มี